สเตลคนทำโซ่ คนแรกอ่ะเลื่อยโซ่อ่ะ คนเยอรมันอ่ะ
Fastening Bastet Waning Moon Harvester with six meter aluminum pipe. Picking test again, it is better.
อ่ะ อันนี้ห้าองศาเองนะ สองลูกคู่เมื่อกี้อ่ะ อ่านี่นี่ กลางออก เอ็นไปห้าองศาเองสอยได้ เป็นว่าผมไม่ได้ซ่อมเฉยๆอ่ะ
เดินไปเก็บลูกที่ร่วงหล่นเองกลับมา Dancing a little bit because it works.
เห็นไหม โอ้ เราใช้ไม้แขวนเสื้อแข็งๆอ่ะ แล้วทีนี้ทีนี้ไอ้พลาสติกหุ้มมัน เปราะหมดแล้วด้วยไงวางไว้บนหลังคา อย่างน้อยปีหนึ่งอ่ะวางบนหลังคาไม่หลบแดด ไม้แขวนเสื้ออยู่ในตู้มันมันไม่มีปัญหาใช่ไหม แต่อันนี้วางบนหลังคามันพลาสติกหุ้มมันเปราะ ทีนี้ทีนี้ไอ้ มันก็เลยไม่หนีบสนิท
ตรงปองตรงปอง
ทีนี้ห้าองศาเองเมื่อกี้อ่ะ อ่ามันมันคู่กันอยู่ใช่ไหมทีนี้นี่มันได้มาลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งกระเด็นออก
ทยอยสอยไปเรื่อย
เฮ้ยไม่มีเพลงสุนารีไม่มาวะ สุนารีราชสีมาชอบบอกว่าเข่างาม เข่างามหรือว่าเข้างาม <laughs> เข้างามแม่หมายถึงว่าถ้าเป็นนักบอลว่าเข้าตีนเข้าทางตีน
นักฮอกกี้ว่าไงว่าไอ้นี่เป็นไร เข่างามหรือเปล่า เข้าง่าพอแล้ว ไม่ต้องถึงเข้างามเหมือนพี่นาลี
เข้าทางปืนเหรอ <laughs> อย่าเลย
หน้าไม้ฮอกกี้เรียกง่าได้อยู่นะ ง่าไม้
คือ <laughs> ยกขึ้นยกลงบ่อยนะ เปลืองพลังงาน เปลืองเวลา เก็บมันให้ได้เยอะๆก่อนค่อยเอาลงมานะ
หาเหลี่ยมหามุมสอยไปจนหมดอ่ะ แล้วก็เหลือลูกสุดท้ายไว้ลูกเดียว Only one top moon left.
เหลือเดียวๆลูกนึงแล้วเดือน ก็ยังอะไรตรงนี้มี กี้ผ่านขนุนนะหอมอ่ะต้องตัดแต่งอ่ะ ตัดทิ้ง อ้อมไปก็ได้นะ ทำท่ามุดเข้ามางั้นน่ะ ให้ให้กล้องผ่านผ่านกล้องอ่ะ <laughs> เก็บภาพสวยๆ
ไว้อวยพรปีใหม่ ไม่น่าจะโตทัน Happy New Year ตรุษจีนทันอยู่ไหม เอื้อมไม่ถึงอ่ะ ไม่มีมุมให้สอย อยู่สูงเกิน ต้องเคลื่อนรถเข้าไปใกล้ๆ อืม คราวนี้ขึ้นบนรถอ่ะ ถึงจะถึง ไม่กล้ายืนข้างบนสองขา พื้นยางมันตาย เดี๋ยวลื่นหัวทิ่ม ก็ยังหาเหลี่ยมหามุมยากอยู่เนี่ย อืม นะ <laughs> เห็นลูกไหม เห็นอยู่นะ อึบ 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 มาโอ้ย หลุดมือ อย่างนี้นักแม่นปืนเขาเรียกว่าไง ไอ้ในวันไร
หลุดมือ
ไม่เข้าเป้าเท่าไหร่ไง เปลืองกระสุน เปลืองกระสุนหน่อยแต่เด็ดขั้วหัวใจได้อยู่นะ
น่าจะเก็บได้อยู่
นักรักบี้ไม่ฟิตเลยรับไม่ทัน
โอ้โฮมทีเนี้ย